ใช่
รู้ว่าเรียนแต่ไม่รู้ว่าเรียนที่ไหน
เอาก็ไปนู่น7 ขวบก็ต้องเรียนต่อไหมอ่ะ
ไม่คิดว่าเรียนต่อเป็นมหาวิทยาลัย
อ๋อที่เรียนที่ไทยใช่ไหม
ตุรกีอะตุรกีอะ
เขา
รู้ว่าเรียนต่อแต่ไม่รู้ว่าเรียนที่ไหน
เขาไม่นึกว่าเรียนเมืองอิสตันบูล
อ๋อ
แต่นึกว่าเรียนเมืองอื่นอะไรอย่างนี้
อ๋อก็อ๋อโอเค
ตุรกีแต่ว่ากลัวว่าคำถามจะเป็นคำถามหลอกว่าอิสตันบูล
อ๋อใช่อิสตันบูลหรือเปล่า
อ่า
ได้ได้ใช่
ถือว่า ได้ไหมคะอันนี้อนุโลมให้ได้ไหม
อันนี้ไม่อนุโลม
งอน
ไม่ผิดก็ผิดถูกก็ถูกไงใช่ไหมก็มีคนตอบถูกด้วยใช่ไหม
อืม
อะไรนะ จริงเหรอทำไมอ่ะ
อะไรนะ
คือ
ก็เห็น X เยอะใช่ไหมแล้วเนี่ยคือบอกผิดแล้ว
อ๋อ
อ๋อ แรงมาก
คนก็เลยเข้าใจว่าเป็นอันนี้หรือเปล่า
ใช่
อ๋อคือคุณตอบผิดแปลว่านี่ก็เลยแบบไม่นะผิด
เออ
ที่คุณตอบผิดก็คือผิด
เออที่คุณตอบผิดอะผิด
ดังก็เลยพยายามใบ้ว่าผิดแต่ทุกคนเข้าใจว่าคำตอบคือผิด
เออ
เหมือนเมื่อสักครู่
ไม่แต่ทุกคนต้องรู้เองสิแหม
อ่า
พูดดังได้ไงเออ
ตุ้ย
ตุ้ย
ใช่ไหมใช่ไหม
ตุ้ยสั้นๆเลยตุ้ยนะคะอ่ะคำถามต่อไปค่ะ จุงพูดได้สี่ภาษานั่นก็คือ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น และภาษาตุรกี จุง he can speak four languages Thai English Japanese
He can speak four
เล่นได้อีกไหมคะ
อะไรนะคะ
เล่นได้อีกไหมคะ
เล่นได้พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ Four language นะคะ Thai English Japanese Turkey yes or no
こんにちは皆さん
เขาบอก
愛してる愛してる
ก็เขาบอก Japanese ไม่ได้แล้ว
です
เขาหลอกคำถาม
Three two one
ก็ถือว่าโอเคถือว่าโอเค
ถือว่าโอเค
ครับผม
นะคะคำตอบคือ
คำตอบคือสี่ภาษาถูกต้องครับ แต่อาจจะไม่มีภาษาญี่ปุ่นครับ
ค่ะ ภาษาอะไรบ้างลองถามแฟน
เดี๋ยว
ลองถาม
แฟนๆดีกว่า
อังกฤษ จีน ไทย อังกฤษ ตุรกี
ๆไทย อังกฤษ จีน และตุรกี
ใช่
โอ้ถ้าอย่างนั้นลองไม่เคยได้ยินภาษาตุรกีเลยค่ะสักหน่อยได้ไหมคะ
ก็จะแบบ Merhaba arkadaşlar. Benim adım
ฮะ
Jung
อ่า
อ่า
อ๋อ
หมายถึง
รู้แล้วรู้แล้วใช่ครับ
อืม
Benim adım Jung ใช่ครับ
จีนค่ะสักนิดนึงเป็นการ converse กับทาง inter fan สักนิดเลยค่ะ
姐姐你明白吗？
อ่ะ
他们问大家的，我可以说几个？
你说不了日语。
<laughs> 真的吗？几个 language？
English。
对啊，
Thai。
对
Chinese。
对，哦，yeah ถูกต้องใช่ไหม
อืมอะอะไรนะคะ คุยอะไรกันคะ
ไม่ผมบอกว่าแบบเขาถามว่าแบบผมสามารถพูดกี่ภาษา
อ๋อ
ใช่ใช่แล้วก็พูดภาษาไทยได้นิดหน่อยครับ
คุย อ๋อ
ใช่คือจริงๆดีใจมากที่วันนี้ได้เจอแฟนคลับไทยครับ
โอ้นี่แสดงว่าแฟนคลับรู้จริงรู้ลึก เพราะว่าเรามีการหลอกนิดนึงแต่ว่ายังตอบถูกกันนะคะอ่ะเอาล่ะคำถามข้อต่อไปเลยค่ะ ประเทศล่าสุดที่ดังไปมาคือประเทศจีน ใช่หรือไม่นะคะ
มันมีงานกับไม่ใช่งานนะคะ
เออ
อ่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอาล่ะ
งานหรืองานงานไม่ใช่งานหรือว่าแบบรวมเลย
รวมเลยค่ะ
แค่แบบประเทศที่ไปอ่ะ
อืม
ล่าสุด
last country
ถ้าไปทำงานก็ถือว่าไปนะ
อ่ะ
อ่ะ
ใช่ใช่
อืม
La latest country I went
อืม
is China. Is that true or false?
อ๋อ false อ่ะ
他刚刚去 China 对不对？
Latest country. Last
对吗？
latest country, yeah.
โอเค
โอ้โหเสียงเดียวเลยอ่ะ
เสียงเดียวที่เขาตอบกันว่าใช่ และคำตอบคือ
เอา
ยังไง
<laughs> ยังไง
วะ
ยังไงคะ
คำตอบถูกต้องแล้วครับผม
เย้อ่ะทีนี้
ใช่
เรามาถามกันบ้าง เป็นการไปทำงานหรือว่าท่องเที่ยวคะ
อ่าอันนั้นคือ
เพราะว่าเมื่อสักครู่เห็น
อ๋อ
FC ถาม
อ๋อครับไปเป็น fan party ครับผมใช่ที่สิงเต่า
อ
ใช่ใช่แล้วก็
ืม
enjoy มากเลยนะแบบมีแบบอาหารอะไรนู่นนี่นั่นที่ชอบมากเลยอะ อร่อยอร่อยเนี่ยวอเออร์เลย งอมงอมงอม
งับงับงับ
อ๋อ very good
อืม
อร่อยมาก
ค่ะ นะคะ โอ้โห ก็คือเท่ากับว่าเราได้มีโอกาสไปเจอแฟนคลับนะคะ หลายประเทศเลยใช่ไหมคะ
ครับผมใช่
อืม นะคะอ่ะคำถามต่อไปค่ะ คำถามต่อไป ประเทศที่ดังอยากไปคือประเทศ USA ใช่หรือไม่ ประเทศที่คุณดังอยากไปค่ะ คือ USA ใช่หรือไม่ The country
ไม่รู้ไงเขาไม่เคยบอก
ดังรู้ไหมก่อน
อ๋อยังไม่เหมือนกันอ๋อ เอาล่ะ เอาล่ะ อ่ะ แล้วดูสิ แล้วดูคำตอบที่ทุกท่านยกกันขึ้นมา ยากเลย เอาใหม่ เอาใหม่ ขออนุญาตค่ะ อ่ะ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ ผิดพลาดที่ตัวพิธีกรเอง ทุกคนเอาลงค่ะ ทุกคนเอาลง ประเทศที่คุณดังอยากไปคือประเทศจีน ใช่หรือไม่ เอาล่ะ เอาใหม่นะคะ สักครู่ถือว่าไม่ได้เกิดคำถามเกิดขึ้นค่ะ คำถามนี้ถามว่า ประเทศที่ดังอยากไปคือจีน ใช่หรือไม่
ไปเหมือนกัน
อ๋อ เป็นไงคะ เราจะลอง reset คำตอบใหม่ไหม โอเค ถ้าอย่างนั้นยกพร้อมกันค่ะ 3 2 1คำตอบคือ ประเทศจีนที่คุณดังอยากไปใช่หรือไม่ และคำตอบคือ
ใช่อยากไปครับ
<laughs>
ทำไมถึงคิดว่าไม่อยากไปอ่ะ
เออ
ก็จะรู้สึกว่าไปบ่อยแล้วก็เลยแบบอยากไปประเทศอื่นบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็อยากไปอยู่
อ๋อ แต่อยากไปใช่เพราะแบบทุกอย่างมันแบบบรรยากาศอันอาหารอะไรเงี้ยโอ้โหเออชอบหมดเลยใช่
ชอบหมดเลย อื ม
แต่
คือ
USA ก็อยากไป
ใช่ ประเด็นคือเป็นการเมื่อสักครู่อะค่ะ เป็นการตั้งคำถามหลอกล่อ
หรอ
<laughs> เป็นการตั้งคำถามหลอกล่อ เราอยากจะรู้ว่า FC เนี่ยเขาแบบชอบรู้ไหมว่าประเทศที่คุณดังชอบไป ดันเป็นประเทศที่ชอบเหมือนกัน ใช่ไหมคะที่อยากจะไปเหมือนกันก็เลยตอบยากเลยนะคะอ่ะถือว่าหลายๆท่านตอบถูกนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าทั้งอาหารบรรยากาศอ่ะถ้าอย่างนั้นวกกลับมาสักนิดนึงค่ะ ถ้าเป็น USA ล่ะทำไมถึงชอบหรือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่อยากไป
อีกหนึ่งประเทศที่อยากไปเหมือนกันครับผมเพราะรู้สึกว่าแบบ vibe มันแบบเออชอบ vibe มันอะมันเป็น
อืม
feel เหมือนถ้าเกิดอยากไป USA นะจะไป feel แบบ ไปแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยอะไม่ต้อง plan อะไรไว้ก่อน
ค่ะ
คือไปแล้วก็ไป enjoy ไป survive ที่
อ
USA อะไรเงี้ย
ืม เป็นแบบนั้น
ใช่
คิดว่าตัวเองจะรอดไหมเพื่อนถ้าสมมติไป
ได้เพราะเราแบบสื่อสาร
แบบ survive แบบ no plan อะ รอดไหม
ได้คิดว่ารอดคิดว่ารอดแต่เอาจริงๆถ้าไม่รอดก็
รอ
Traveloka ได้ให้ plan ให้
อื
อะไรเงี้ย
ม นี่นะคะอ่ะเราไปคำถามต่อไปกันเลยค่ะ เพราะว่าเรามีกิจกรรมอีกมากมายนะคะรอทุกท่านอยู่ค่ะ สัตว์ที่ดังกลัวที่สุดนั่นก็คือจิ้งจกตุ๊กแกใช่หรือไม่นะคะ Animal ดัง scared giraffe true or false อ่า
กลัวกลัวกลัว
ทุกคนคะ
กลัวที่สุดไหมอะไม่รู้
3 2 1 ยกขึ้นมาค่ะ บางคนบอกว่าก็ไม่แน่ใจ น้องก็คือตัวเล็ก เอ๊ะ หรือว่าจะยังไงดี
น้องด้วยตัวเล็กหมายถึงดังตัวเล็กเหรือจิ้งจกครับ
ไม่ใช่
จิ้งจกจิ้งจก
จิ้งจกตุ๊กแก
ตัวจิ้งเอ้ยแต่เคยนะผมเคยจับจิ้งจกแล้วแบบดังหนีนะเออ
อ๋อ เอายังไงจะเปลี่ยนคำตอบไหมใบแล้วนะคะคำตอบที่ถูกต้องคือ
อันนี้ใบ้ละใบ้ละ
<laughs> คำตอบที่ถูกต้องคือ
ถูกครับผม
ใช่เขากลัวจิ้งจกตุ๊กแกทำไมคะ
ใช่ใช่ อาจจะไม่ได้แบบเคยบอกให้ใครว่าแบบกลัวจิ้งจกหรือตุ๊กแกแต่ว่า
เดี๋ยวพอเขารู้
คือไม่ใช่มันหมายถึงว่ามัน ทุกคนอาจจะคิดว่าผิดเพราะมันมีรายการร้องข้ามกำแพงใช่ไหมที่ดังบอกเอ้ยกลัวกบเนี่ยคือกลัวเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ที่สุด
อืม
ที่สุดคือแบบตุ๊กแกมาอย่างเงี้ยโอ้โหวิ่งก่อนเลยอะวิ่งก่อนเลยใช่ไม่ชอบมาก
อืมไม่ชอบมากเราวิ่งก่อนเลย
มันตัวกระตึกหนึ่งพี่แบบ
ถึงตัวจะเล็กแค่ไหนแต่มันก็แบบ
โอ้
เออ
วิ่งตามทันเหรอเนาะกลัว <laughs> ต่อไปเลยค่ะกับจังหวัดที่จุงอยากไปที่สุดคือเชียงใหม่
เออไม่ชอบเหมือนกัน
ใช่หรือไม่นะคะ
อยากไปที่สุด
คุณจุงใช่ค่ะ อยากไปเชียงใหม่ Want to go to เชียงใหม่ true or false? He want to go to เชียงใหม่ true or false? 3 2 1ยกค่ะ อันนี้เป็นการให้ข้อมูลเก็บข้อมูลไปด้วยนะคะ
ทำไม
คำตอบค่ะ
คำตอบคือใช่ครับ
อ่า
ใช่ใช่อยากทำสองคนทำไมถึงตอบไม่
อ่า
เออ
เอ้ย ตาย
ทำไมนะมีอะไรที่แบบว่าอยากไป มีกิจกรรมหรือว่ามีอะไรที่อยากไป
ได้ไหมครับ คือมีรุ่นพี่ครับมีรุ่นพี่เขามีเขาเหมือนแบบเป็นเจ้าของโรงแรม
ค่ะ
อ่า
มันเป็นของโรงแรมเป็นแบบเป็นแบบเหมือนโรงแรมแบบเป็นกระจกห้องกระจกใช่ไหมครับแล้วแบบมัน
เออ
ค่ะ
สามารถมองดาวได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคุณไหม
ใครครับ
ฮะ
ใครครับ
คือพี่ที่ตึกเราเนี่ยแหละ
ใคร
อ่ะสักคนหนึ่งเขาแบบเขาชวนไปเชียงใหม่เขาชวนไปเชียงใหม่ฮะ
ใครอ่ะ
รู้จักสิงห์สปาไหม
ไม่
ฮะ
ฮะ
ไม่รู้จัก
ไม่ถึงมันคือเขาเป็นพี่รู้จักที่เขาแบบอยากชวนเราไปแบบที่เชียงใหม่อะไรเงี้ยแล้วเขาชวนหลายรอบแล้วแต่เราไม่มีเวลาไปเชียงใหม่ก็เลยแบบอยากไปเชียงใหม่ครับ
อ่
อ๋อ
ใช่
มี
า
คือมี
เหตุผล
ไม่ใช่อะไรมีที่พักฟรีอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยอยากไปเชียงใหม่ดู
อ่า
โอเคนะคะ นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมถึงอยากไปเชียงใหม่ ขออีกสักหนึ่งคำถามนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมต่อไปของเราเลยค่ะ อยากจะถามว่า ท่อนแรกของเพลงท้องฟ้ากับแสงดาวและเราสองคน ถ่ายทำที่ สวนสัตว์เชียงใหม่ ใช่หรือไม่ ท่อนแรกของเพลงนะคะ โอ้โห ลึกมาก อันนี้คือลึกมากวัดความเป็นแฟนคลับแล้วว่า
ไม่รู้แค่ว่าสวนสัตว์แต่ไม่รู้ว่าสวนสัตว์เชียงใหม่ไหม ถ่ายที่สวนสัตว์จริง
ถ่ายทำที่สวนสัตว์เชียงใหม่ใช่หรือไม่เป็นคำถามยากซะด้วย
สวนสัตว์จริงแต่ไม่รู้สวนสัตว์เชียงใหม่ไหม
ถามอันนี้ไหมแบบวันนี้จุงวันนี้จุงลงจากเตียงเอาขาข้างไหนลงก่อนอ่ะ
ท้องฟ้าแสงดาว
อ๋อแล้วจุงเขาเคยไปเชียง
เอาละเอาละอุ้ยคำถามนี้ อ่ะ แย่แล้ว
สวนสัตว์แต่ไม่รู้เชียงใหม่ไหม
3 2 1นี่ แสดงว่าคิดว่าเป็นสถานที่ที่อื่นแน่ๆเลย อาจจะมีที่ที่แบบไม่บ่งชัดทำให้เราไม่รู้หรือเปล่า ใช่ไหม เป็นกำแพงเฉยๆเลย โอ้ แต่คำตอบคือถ่ายทำที่เชียงใหม่นะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าด้วยเรื่องของแบบ specific ท่อน เอาละเอาละท่อนแรกของเพลงท้องฟ้ากับแสงดาวและเราสองคนถ่ายทำที่สวนสัตว์เชียงใหม่
ไม่ยอม
อ่ะ เอาละ
โอ้
โอ้ เสียงปรบมือ
Amazing
Amazing มาก
รับไปเลยโค้ดส่วนลดจากเทวโลกา
The best ใช่ไหม
จริง
เพราะว่าเขาเขียนมาโอ้ถ้าอย่างนั้นเราต้องคิดถามโดยรวมว่าที่เชียงใหม่ ใช่ไหม
พี่คิดว่าอะไรอ่ะ
พี่คิดว่าอะไร
เออ
พี่คิดว่าก็ถ้าสมมุติว่าเขาบอก specific ที่ว่าสวนสัตว์เชียงใหม่ ก็เลยคิดว่าที่เขาตอบกันไม่ถูกเพราะว่าอาจจะเป็นแบบแค่ท่อนหนึ่งส่วนหนึ่งของสถานที่เลยทำให้ดูไม่ชัด อ๋อ แต่ด้วยความที่เขาบอกว่าท่อนแรก เขาตีความกันลึกมากทุกคำถาม เพราะฉะนั้นต้องยอมให้เขานะคะ ต้องยอมให้เขา
เก่งอ่ะเก่งดีเก่งมากครับ
สุดยอดต้องยอมให้
เอาจริงตัว
ใช่ค่ะ แต่ว่าเราบอกว่าท่อนแรกไงคะทุกๆคนก็เลยคิดว่าไม่ใช่
อ่า
เพราะว่าท่อนแรกของเพลงนี้ถ่ายทำที่
เอา
ท่าแพ อ่ะมาคำถามสุดท้ายค่ะคำถามสุดท้ายเราถามว่า
ฮะ
ไปต่อแล้วนะคะ ไปต่อ เราไปกันต่อเลยค่ะ ไปกันต่อนะคะสำหรับในรายการ Hidden Hangout ร้านลับกับจุงดัง EP 8 ไปกินร้านลับที่อยุธยา ใช่หรือไม่ เอาละ
EP 8
EP อะไรนะ
แต่ละคน EP 8 ค่ะ
วาเลน EP 8 วาเลนไทน์ไหม
เอาพูดเลยนะเจ้าตัวทำรายการเองจำไม่ได้เลยว่าไปร้านไหนบ้างอันเนี้ย
พูดเลย
EP 8 วาเลนไทน์ไหม
จริงๆนะ search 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 search
วาเลนไทน์ EP ไหน
อ๋อนะคะ
search ได้ไหม ถ้าวาเลนไทน์อ่ะอยุธยาแต่ไม่รู้ว่า EP 8คือวาเลนไทน์ไหม
เอาละเอาละ ชวนคำถามค่ะ <laughs> ในรายการ Hidden Hangout ร้านลับกับจุงดัง EP 8 ไปกินร้านลับที่อยุธยามา ใช่หรือไม่
โอเค
3
ยิ่งกว่ายากยากกว่าข้อสอบมหาลัยอีกอะ
ที่พี่จูเขา
ใช่ไหมละเอียดมาก
ใช่ไหมนึกว่านี่จะคัดคนเข้าGMMTV ป่ะเนี่ย
<laughs>
จะมาเป็นนักแสดงด้วยกันหรือเปล่า
อ่า โอเค พร้อมแล้วยกค่ะ และคำตอบคือ
คือ
ใช่
อู้
จำได้ไหมคะถามจริง เห็นไหม นี
โอ่้
โอ้โห
โหสุดยอดเลยอ่ะอันนี้เอาจริงๆเราแบบ
บางทีเราทำงาน
specific ใช่ จำไม่ได้
สุดยอด
เอาจริงแล้วตอนเช้าผมกินอะไรผมยังจำไม่ได้เลยอะ จริงๆนะ
ไม่อย่าว่าแต่ตอนเช้าเลยเมื่อกี้กินอะไรเมื่อกี้ที่สั่งมาเมื่อกี้
ยอม เฮ้ยจำไม่ได้แล้วอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อข้าวมันไข่กุ้งเอ๊ะข้าวมันกุ้งข้าวผัดมันกุ้ง
ข้าวผัดมันกุ้งป่ะ
อ่
อ่า
ข้าวผัด
า
โอเค
สุดยอดนะคะแต่ละท่านคือใส่ใจมากๆ
อร่อยอร่อย
คือเรียกว่าเป็นแบบว่า memory แทนทั้งสองคนไปแล้วนะคะ FC ของเรา เอาล่ะนะคะคำถามนี้ก็เป็นการนะคะ เก็บข้อมูลเพิ่มเติมละกันนะคะทุกท่านจะได้รับทราบข้อมูลของทั้งจุงดังเพิ่มเติมกันไปต่อไปค่ะ ได้เวลาแล้วที่สายได้บอกไว้ตอนต้นว่า